เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะต้องมีงานประชุมและงานแสดงต่างๆ แต่ที่สำคัญนะคะ ที่นี่มีทะเลสาบกว้างใหญ่และต้นไม้สูง เป็นสวนเบญจกิติและทะเลสาบขนาดใหญ่ใจกลางเมือง โดยมีตึกสูงเรียงรายเป็นฉากนะคะ ดังนั้นไม่แปลกใจเลยที่มีนิสิตและนักศึกษา จะมาถ่ายชุดครุย ในความภาคภูมิใจพร้อมกับวิวนี้นะคะ ได้บรรยากาศที่ดีเยี่ยมและงดงามเลยทีเดียวค่ะ เราได้ถ่ายทำทะเลสาบและกิจกรรมพายเรือนะคะ สามารถย้อนหลังไปดูได้นะคะในคลิปก่อนหน้านะคะ พร้อมทั้งกันนี้นะคะ เราพบว่าฝาผนังของศูนย์สิริกิติ์ชั้นล่างนี้นะคะ มีงานสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ
ทุกคนความสวยงามของศูนย์สิริกิติ์นะคะเขาทำผนังได้สวยมากเลย
เยี่ยมมากเลย
เอออันนี้เป็นลายไทยนะอ๋อผ้าไหมลายไทยนะคะทุกคน
เยี่ยมมากเลย
ลายแรกที่เราเห็นนะคะ นี่ดูซิผนังก็สวยนะ
นี
นวัตกรร่มของไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายแกะสลักต่างๆนะคะ
ทหารรบกับใครไม่รู้
โอ้ตกแต่งได้สวยนะคะดูสิมันเป็นเหมือนวังอะไรสักอย่างสวยนะ
ซึ่งเราหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่า การสร้างสถาปัตยกรรมผ้าไหมได้รับแรงบันดาลใจจากฉลองพระองค์
ทำผ้าไทย
ของ
ทำเป็นลวดลายของ
สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมทั้งมีงานแกะสลักไม้ พระราชพิธีอินทราภิเษก
ที่เราถ่าย
ทุกคนห้ามพลาดนะคะ ถ้ามาแล้ว
ผ้าไทย
มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกได้เลยนะคะ
ใหญ่แล้วเราจะเห็นรายละเอียด
คลิปนี้ให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ทุกคนสามารถหาข้อมูลได้ในหลายๆเพจเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ หรือคอมเมนต์บอกเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะได้นำเสนอสิ่งดีๆ
ความงดงามของผนัง
ที่แปลกใหม่สำหรับเรามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เลยนะคะ